ถนาที่จะให้มีภูเขาทองอย่างกรุงศรีอยุธยา คือในกรุงศรีอยุธยานั้นแม้แต่ปัจจุบันนี้ถ้าใครไปแล้วก็จะเห็นว่ามีภูเขาทอง เวลานี้อยู่ทางห่างจากตัวเมืองไปทางทุ่งทางด้านที่จะไปจังหวัดอ่างทอง เป็นถนนสายเก่าจะไปจากตัวเมืองอยุธยาก็อยู่ทางซ้ายมือ ภูเขาทองที่กรุงศรีอยุธยามีฉันใดในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ คือกรุงเทพพระองค์ก็ทรงปรารถนาที่จะให้มีอย่างนั้น จึงได้ทรงสร้างภูเขาทองขึ้น แต่ว่าในรัชสมัยของพระองค์นั้นไม่สามารถที่จะทรงสร้างสำเร็จได้ เพราะว่าพระองค์ต้องทรงทำหลายอย่างแม้แต่การบูรณะวัดสระเกศอย่างเดียวนี่ก็ ถ้าบูรณะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเงินร้อยล้านไม่ใช่ว่าเงินห้าล้านหกล้านสิบล้าน ต้องใช้เงินเป็นร้อยล้านถ้าว่าใช้เงินเดี๋ยวนี้ พระองค์ทรงมีพระราชภาระมากในด้านวัดอยู่แล้ว ที่จะทุ่มลงไปอีกด้านภูเขาทองนั้นจะทรงทำอย่างไรได้ทัน เพราะฉะนั้นในรัชสมัยของพระองค์ก็ไม่ทำสำเร็จ มาในสมัยของ